ขยันทำ
มันทำน่ากินนะของมันทำจริงด้วยอ่ะตอนแรกออนไนก็ทำเก่ง
แต่ก่อนเช้าเคยไปเมื่อเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
ที่ไปนาสาร
ไอ้นี่ไง นี่
มันดู
เนี่ยนั่นนั่นนั่นแถวนี้ทั้งแถวไปอ่ะเนี่ย
เขานอนกรน
สาเหตุนอนกรน
ก็ไม่เป็นไรโห
น
ไม่กลนใช่ไหมเขาไม่ได้กลนยอมโอ้ยกลนทุกคนเลย
น้องไปพักกันอยู่เถอะมันห่วงกันมันห่วงตัวเอง
ไม่งั้นนะ
เขาเป็นห่วงตัวเองไปเถอะเออไปเถอะอย่าไปนอนนู่นเลยไปเถอะ
แรงใช้ได้
เออนะ
น้
น้องไปถึงเช้าน้องก็รอหน่อยเดี๋ยวเย็นพรุ่งนี้มา
เขามีเอกสารยังไม่ทำที่อำเภอกับที่ไปทำเทศบาลกับที่สถานีตำรวจ
เออไปทำก่อน
คือเราไม่ได้ลองไปไม่ใช่ที่ทางการไม่ได้ลองนี่เองผ่านมา
แล้วเอากระเป๋ามาวางไว้ทำไมรู้จริง อ่ะยิ้มไหมยิ้มไหม
ดีนะบังเอิญเป็นสาวมั่นอ่ะสี
หนึ่งสองสาม
น่าเกลียดจะช่างมัน
อ่ะสูทำไมอ่ะ
เมื่อกลืนเลย
ไม่เป็นไรหรอกความสุขของเพื่อนเพื่อนได้หัวเราะนะได้บุญนะ
เคี้ยวไว้จะจบก่อนนะ
ได้บุญจะตายเพื่อน
อมไว้เวลาถ่ายรูป
ไม่ค่อยได้ไปวัดด้วย
ไม่เคี้ยวมันเคี้ยวเคี้ยว เวลาถ่ายรูปก็ต้องอมไว้ใช่ไหมนี่มันเคี้ยว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอาอะไรเออนั่นแหละ
เขาต้องกลัว
พี่แดงอร่อยไหม
เขาต้องกลัวคอ
อ่ะทำท่าอร่อย
เดี๋ยวซีซีส่งรูปไอ้ตอใจมาเลย ตอใจ
ไปวะ วิดีโอเหรอ
ตอใจตอใจไม่ตาออกบ้านบ้านเนี่ย
นี่
เอาไม่เคยเห็นเหรอ
เป็นประเด็น
เปิดแต่ว่า
นี่เป็นประเด็นแล้วรูปนี้ก็เป็นประเด็น
เดี๋ยวขึ้นจอใหญ่ได้
จอใหญ่ จอหนังกลางแปลง
ไอ้ยศไอ้ยศ
ใครนะ
ยศ
จันชัยจันชัย
รถไฟ
อ่ะ
เรียนน้องเราป่ะ
จันชัยสนิทกับเพื่อนปอเจ็บ
ยศห้อง
ห้องเรานี่
นี่เป็นนายสถานีรถไฟแล้วนะ
ได้บูบี้
พี่เต๋ามาดูเพื่อนเขาดิ ยืนตรงนี้
จะรู้จักไหม นี่ยังจำไม่ได้ไม่เห็นตอนนี้ แหมดูแล้วจะรู้จักไหม
ไอ้เข็มไอ้เข็ม
จะรู้จักไหม
เพื่อนเลยยังไม่ค่อยจะรู้จักเลยดูตอนนี้
ก็หน่องไงโห
นั่งเดา
ตอนนี้ขอเชิญเข้ากับ หวยแล้วทำไมเธอ ได้เรื่อยๆอ่ะ
มีเมื่อกี้
ไม่ได้
ชีวิต
ให้เขาแล้ว
เขาก็พามันจากไป ไม่มีทางเจ๊รักเขาเก็บไว้ เจ๊รัก
ไม่เคยหันมองดูตัว มัวเสียดายวันเวลา ฝันว่าเราจะคืน
ตี 4มารับเราแล้ว
เหมือนเคย
จะไปรถอะไรอ่ะอ๋อเราไปเครื่อง
เพิ่งจะรู้ว่ารักแท้
ให้บริการขับ
มันไม่ไกลไม่นาน แค่เพียงกลับมาสนใจ ตัวเอง
การบินที่ไหน
แอร์
ครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่เราทำหายไป ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้น เหลืออีกหนึ่งชีวิต ที่มันยังต้องการ ความรักตัวเองนั่งดูแขนมองดูมือ ดูหน้าตาของตัวเอง จ้องกระจกดูสักครั้ง นั่นใคร เก็บชีวิตที่เหลือเหลือ ทำให้ดีจะได้ไหม แล้วไม่นานจิตใจจะเป็นเหมือนเดิม